สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลองพิมพ์ ข้อความนะครับในช่องคอมเมนต์ของ YouTube นะครับ พิมพ์แบบว่าให้เป็นตัวหนานะครับ เป็นตัวเอียงแล้วก็ ตัวหนาด้วยตัวเอียงด้วย แล้วก็ตัวขีด ตรงกลางนะครับ ขีดฆ่านะครับ ก็เดี๋ยวจะพิมพ์ยังไงก็ไปชมกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวก็ลองพิมพ์คำว่า ขอบคุณที่รับชมนะครับ พอพิมพ์เสร็จก็ใส่ดอกจันหน้าหลังข้อความนะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ แล้วก็จะได้ข้อความที่เป็นตัวหนานะครับ เดี๋ยวลองแก้ไขนะครับ เปลี่ยนจากดอกจัน เป็นขีดด้านล่างนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเอียงนะครับ ครับ เดี๋ยวลองแก้ไขอีกนะครับ ทีนี้ใส่ขีดตรง ตรงกลางนะครับ หน้าหลังนะครับ กดส่งก็จะเป็นข้อความที่โดนขีดข้อความนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะทำให้เป็นตัวหนาด้วยแล้วก็เอียงด้วยนะครับ ก็ขีดแล้วก็ดอกจันแล้วก็ข้อความแล้วก็ ดอกจันแล้วก็ขีดนะครับ ปิดท้ายนะครับ แค่นี้ก็ได้ข้อความตัวหนาแล้วก็ตัวเอียงนะครับ แล้วก็กดตรึงข้อความนะครับ พอ ข้อความก็จะไปอยู่ข้างบนข้อความนะครับ ตรงใต้คลิปเราก็จะอยู่ด้านบนสุดของข้อความนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ